กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขูสู่คนเนาะบ่ว่าทางในหรือต่างประเทศ กันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจ้ำม้ำอีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่ที่อ่าบ้านป้าอุบลคือเก่าเนาะมาตี โครงหลังคาเนาะใส่ขาวเพิ่มอีกสองอันแล้วก็ อ่าใส่ ค้างมันอีกเนาะโดยโอเคเนาะไปหาไปชมกันเลยเด้อ มาวางใส่นี่นะ ของเฮาได้ได้บ่ เบิ่งเบิ่งของเฮาเลยเด้อลูกศูนย์ เพราะว่ามันขยับ เออเล็งเล็ง
แทกโลดเออมา ตัวมีแมทอยู่แทกโลดหันดึงดึงแมทมาใส่โลด
นี่ดึงตำพ้นอยู่นี่ก็ได้
แท่น เอ้ย ตู้ไปเออเออตู้ไปผมนอนอยู่
นี่แทงเอาทางหลังอยู่นี่ เออ แทงใส่ขี้ยัว พูดเออใส่ขางมาบอใส่ขาง
ขีดไว้ขีดไว้แล้วก็ตอก
ใส่นี่ก็ได้
ได้แล้ว
เม็ดเม็ดสาม
ขีดไว้เลยจิกโลด
สามสิบสาม
บอยมันเคลื่อนเวลาจะตอกตะปูตอก
มันไม่ได้สามสิบสามเนี่ยโอเค
เจ็ดเก้าสาม
เออบอกเฮาเกาะดิ เม็ดสามบ่
ขอสิหัวขอสิหัวเสานี่ ขอสิหัวเสา หัวเสา
เม็ด
เสามันเหยียบใส่ขี้ยัวเออ
เม็ด เม็ดเม็ดสามบ่
เออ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  นี่เหลี่ยมในนี่
เรียนได้บ่สาม
นี่นี่นี่เหลี่ยมตัวนี้
เออ ลมเย็นว่ะ
เห็นบ่
โอโอเคโอเค
เออเจ้าก็ขีดเมโลน่ะ
เออขีดไว้
เออมันมาส่งว่าแนวนี้เนาะ
เออ
ก็ด้วยกับเอาเงินไว้
เออเหลี่ยมทั้งเจ้านี่แหละแม่เจ้าสาม เออ
เห็นแล้ว
ยังยังใส่ดูยังใส่ก่อน
ไม่หยัง โอ้ย
ยางมาใส่หน่อยไหม
ข้อยเปิดแล้วมั่ม
อย่าไปเหยียบสายไฟได้ไหมทางพี่เออเออเออ
ท่านสบายดีลุงตูนคนไหน มาลีแต่ธรรมดาเนาะมันต้องเปิดปี ใจบ่ยากนะ ถ้าเด็ดใจยากเลยค่าชัดเลย
โอ้ยท่านค้าท่านอะไรบนเสียงโลด
เออ
เสียสมาธิ
บ่กันบ่อยู่ที่ใจเฮาดิ ใจเฮาแบบว่ามันนิ่งมันบ่ธรรมดาก็ธรรมดา
ท่านใจสถานเลยแล้วโลด
เออว่าได้เลย
ไปไปเฮ็ดกับเพชรได้เฮ็ดเฮือนอันหมอคือยังอันอยู่หนองบัวน่ะ เฮ็ดชลาเพิ่นนั่น
เออ
โยเดี๋ยวต่อเสาไม่เข่งไม่กลมหน่อยนี่ขึ้น เสาปูนทำอีกเทเสาปูนขึ้น แม็กพาย
เออ
ต่อเสาไม่เข่งไม่ไม่กลมหน่อยนี่ขึ้น เฮ็ดตั้งนะเฮ็ดเสาต่อ
เออ
วัดสูงแต่แววอยู่ขึ้นไปหลังคาเดี๋ยวเบิ่งทำข้างนอกมัน ไฟแหลกแหลกแหลกโยไม่มีไฟ
เออ
คนไปนำกันกับ ลุกหมดขึ้นไปหลังคาสั่น
บ่แม่นไฟลี่แน่บ่ตอน
บ่มีข่อยนี่ประเภทกับไรสามคนไปหำเบียกอยู่นะกันนะ
เออ
พอแล้วเขาโตฟ้ามันยังเหลือข่อยผู้เดียวบาดนี้ เอาแล้วบาดเวทเลยบาด
เฮ็ดเพียงเฮ็ดหอคอยน่ะ
เออ เฮ็ดหอประเทศสูง ไม่นั่นข่อยสั่งมีแต่ไม่ใหญ่ๆแบบนี้แล้วข่อยสั่งไม่บึก บัดเสาเสาไม่เข่ง
เช้าเป็นเช้าหน่อยเนาะ
นี่เสาไม่เข่งซ้ำนี่ซ้ำนี่เลย
เออ
เอาไปตั้งต่อ โยมันขึ้นไปมันจะไว้แหลนแหลน
เสียงรถเขาอันนั้นบ่จ้าเขาดุดบ่จ้า
ของมัน
มาสู่
คือค้างมันก็อมน้อยเดียวก็น้อยเดียวกว่าบาท
เออ
มันก็กล้วยแหละเนาะ โอ้เขาไม่ขึ้นไปบ่ได้ ไว้ขึ้นก็บ่ได้ ว่า จะไหนสั่งเขามีแต่เขาผู้เดียวนี่เขาก็เฮ็ดบ่ได้แล้ว
อ้าวนิดเงิน
ตอนนี้ก็ กำลังตีโค้งสองอันเนาะแล้วก็สิก่ายข่าว
แล้วเบิ่งแล้วพ่อ ว่างข่าวว่างหยังแล้วแล้วก็
ดูดิ
ว่างอันข่าวมันก่อนมัน
เข้า
อันนี้ข่าวคือ
นี่หนึ่ง พอพอพอ
ค้างมันแบบนี้เนาะ
เอากับพื้นเก้า แล้วนอนหนึ่งเลย
ดูหน่อยสิ
อันใดถึง
นิดเดียว
หยุดมา
ไม่เห็นอะไรบัด
เอามาแล้ว มาอีกไหม
ไม่ค่อยสิเป็นเลยเห็นอะไร
เออ
เอาแมท
ทั้งบอกว่าหัดแทกเริ่มจะมีแม็ก
เออสิแทกเอา มาเดี๋ยวมัน
แค่ย้ำมาอีกย้ำมาอีกย้ำมาอีก ย้ำอีกหน่อยหนึ่ง เออ
สองสามเนาะคือกันเนาะหลอด
ไม่สิบแปดเหลือใครได้เหตุไม่ยิง
โอ้ยเหลือ นี่ บอนต้นนี่ก็ยังเหลือนี่ แบบตัดทิ่มนะตัวนี้
เอาไม่ยิงดักเนี่ย ยิงยิงยึดนะ
นั่นมันหมดเหลือ
โอ้แดดเด้อมื้อนี้เด้อ
แดดนะลมเย็นเลย
ยิงแล้ว
ไม่นี่โอ้ยเนาะผู้ดีผู้ดีตัดขึ้นเนาะกระเทิน
ได้ผู้ดีมันก็บ่ดี
แล้วกันว่านั้นมันบ่สูงเกิน
บ่มีสาม
เพราะว่าห้านน้อยแหละบ่มี บ่พื้นร้านเรืออยู่ในโรงเรือน่ะ นี่ ถามหา
ใส่เอาไม่เกิดมาใช่ไหม
ขนาดชีพขึ้นไป แต่ถ้าน้อยแล้วเขาบ่เฮ็ด ไม่ รอไม่ย่ามไปขายดีกู
ใส่กระเป๋างาม
ไปคอยรถไทยแต่ยังไปอีกจังหน่อยรถน่ะมาลง
ขึ้นได้ลงบ่ได้เนาะ
ดีแล้วบัดนี้ขึ้นได้ลงบ่ได้
อยู่หั่นแล้ว
เมียว่าอยู่หันแล้วอ่ะ
แล้วดูเอาคันจ้องไปกั้งให้
พอดีเราจะสิไปตกใส่
อยู่หันแล้วเมียว่า ตากแดดอยู่หันไป
บ่น้ำในเด้อ ตอนนี้จะตีไม้ยังก็ไม่ชี้ยั่วบ่
ตีข่าว
หืม
ตีข่าวตีข่าว
<laughs>
แดดคนที่ตกแดดคนที่ตก
มันตึงบ่ตก
ย่านฮอดแดด
คืนนี้เขาว่าคนที่ตกอันนี้ได้ตอนเดิกน่ะ
ปอกแป๊กปอกแป๊ก
ลมแห้งแห้ง
สิได้ฮุบเข้าไปนอนในแล้วอ่ะ
อูน้ำอยากสิอูไหม แม่
จะหน่อยไปจะหน่อยไป จะหน่อยไป
ผู้น้อยแท้ดอก
ผู้ทิพย์วัดได้ใช่ปะ
ตอกลงไปให้มันทอดซะก่อนเปลี่ยนใส่ ให้มันจับให้มันโตกับไม้ตัวนี้ก่อน
โอ้ยฮ้อนเด้
แล้วก็เคาะบาดเดียวมันจะทอดตัวไม้มันจะจับ
ผู้ทิพย์วัดแล้วแพ้
ฮะ
ผู้ทิพย์วัดแล้ว
ยัง
มีการจับเดียวเดียวรู้เดียวเดียวเดียวไง
เอามา ตาตาลงเชือกเอาก็เอาลง บ่บ่บ่เอาลงบ่เผาลงไปจ้าสามันยังยังตีน
ยังอยู่ใน
หนึ่งตีน
เออหนึ่งตีน
จนเอาขึ้นมา
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมาฮอดนี่บ่าวจ้ำม้ำก็ขอขอบคุณขอบคุณนำพ่อแม่ เอฟ ซี หมดสุขุสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปบ่าวจ้ำม้ำแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจ้ำม้ำเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับได้ชมขอให้พ่อแม่พี่น้อง
มึงเอาเอาเม็ดมา
เอฟ ซี หมดสุขุสุคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ผู้ใดผู้ใดมีเงินก็มาก็ซื้อกาแฟนมมากินแน่
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะทำมาค้าขายซื้อง่ายขายง่ายเฮ็ดธุรกิจอันใดขอให้เจริญก้าวหน้าเนาะ
กินกาแฟนม
ไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยมีแต่คนฮักคนแพงเนาะอย่าลืมเนาะฝากกดติดตามบ่าวจ้ำม้ำเนาะฝากกดติดตามบ่าวจ้ำม้ำกดไลค์กดแชร์เนาะอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวจ้ำม้ำเนาะโอเคเนาะเจอกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
ลุงลมบอก ทุเรียนลมบอก